นี่คือ Minecraft แต่ถ้าเกิดผมโดน creeper ระเบิดใส่เลือดของผมเนี่ยจะทวีคูณเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโดยไม่มีที่สิ้นสุดเอาละครับเพื่อนๆจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยโดยคลิปนี้มีสปอนเซอร์ด้วยนะครับนั่นก็คือ True Money Wallet นั่นเองโดยแอป True Money Wallet นะครับเป็นแอปบัญชีกระเป๋าเงินออนไลน์จาก True Money โดยสามารถเริ่มต้นง่ายๆเพียงแค่สมัครสมาชิกแล้วเติมเงินเข้า Wallet เพื่อนำไปใช้จ่ายในบริการต่างๆได้เลยสามารถนำไปใช้ซื้อเกม Minecraft ใน Google Play ได้ด้วยโดยวิธีการเชื่อม Google Play กับแอป True Money Wallet เนี่ยอันนี้เป็นวิธีที่สามารถทำได้เหมือนกันสำหรับคนที่กดที่ไอคอนเชื่อม Google Play ใน True Money Wallet ไม่ได้นะครับนั่นก็คือไปที่ Play Store กดที่ไอคอนรูปโปรไฟล์ของเราและเลือกการชำระเงินและสมัครใช้บริการนะครับเลือกวิธีที่ชำระเงินกดที่ลิงก์ True Money Wallet แล้วมันจะพาเราไปยังแอป True Money Wallet หลังจากนั้นเนี่ยกดอนุญาตก็จะขึ้นหน้าต่างเชื่อมบัญชี Google Play กับ True Money Wallet เรียบร้อยแล้วและสำหรับคนที่ไม่เคยใช้จ่ายผ่าน Android เพียงแค่ใช้จ่ายขั้นต่ำ51 บาทจะได้ส่วนลดไปเลย50 บาทและถ้าใช้จ่ายครั้งที่ 2 ขั้นต่ำ51 บาทจะได้ส่วนลดอีก50 บาทรวมกันทั้ง 2 ครั้งเนี่ยได้ส่วนลดทั้งหมด100 บาทเลยครับโดยกดเข้าไปที่แบนเนอร์ Google Pay หรือไอคอน Alipay Plus Reward หลังจากนั้นนะครับก็กดคูปองส่วนลด Google Pay 50 บาทจำนวน 2 คูปองรวมมูลค่า100 บาทแต่ถ้าเข้ามาช่วง Lucky Draw ช่วงวันที่ 20-30 พฤศจิกายนหรือ 18-31 ธันวาคมขอแค่เป็นเพียงลูกค้า Android และใช้แอป True Money Wallet บน Google Play ก็จะได้สิทธิ์ลุ้นรับ Lucky Draw สามารถเข้าไปลุ้นได้ทุกวันวันละ 1 ครั้งรับส่วนลดไปเลยสูงสุด500 บาทรวมของรางวัลมูลค่ากว่า1 ล้านบาทอีกด้วยบอกเลยว่าสิทธิพิเศษดีๆอย่างนี้ห้ามพลาดเลยนะครับเอาละครับผมเปิดมาเพียงแค่1หัวใจเท่านั้นนะครับผมโดยถ้าเกิดเราอยากมีเลือดเพิ่มเนี่ยเราจะต้องหา creeper และให้ creeper ระเบิดใส่เรานะครับตอนนี้ผมขอตัดไม้ก่อนแล้วกันโอเคครับผมเรียบร้อยครับเป็นโต๊ะครับซะก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอมีขวานกับที่ขุดก่อนละกันมาแล้วครับที่ขุดโอเคขออาหารหน่อยขออาหารหน่อยเรียบร้อยเจอถ่านพอดีเลยครับผมรีบขุดถ่านมาย่างเนื้อกินดีกว่าเพราะเราอาจจะเจอ creeper ในวันพรุ่งนี้แล้วมาระเบิดใส่เราก็เป็นได้ผมขอขุดหินสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อทำการอัปเกรดอาวุธของเราให้ดียิ่งขึ้นรวมถึงเราต้องการเตาเผาอีกด้วยเหมือนใกล้ที่จะมืดแล้วหรือเปล่าตอนนี้เราต้องทำการ craft เตียงมานอนก่อนเลยเตียงมาเรียบร้อยโอเคใกล้ที่จะมืดเลยครับแล้วก็ขอ craft เตาเผาค้างไว้เพื่อทำการย่างเนื้อของเรานั่นเองโอเคผมยังไม่อยากเจออันตรายใดๆเพราะว่าเรามีเลือดเพียงแค่1หัวใจเท่านั้นผมขอนอนก่อนดีกว่าโอเคครับนอนก่อนเช้าแล้วโอเคได้เนื้อที่เราย่างมาด้วยนะครับโอเคเรียบร้อย pickaxe หินขวานหินโอเคมาเราพร้อมที่จะเจอ creeper แล้วล่ะอุ้ยเจอแร่อีกแล้วครับเจอแร่อีกแล้วไม่ผมลืมไปว่าผมมีเลือดแค่อันเดียวโอ้โห ตายเลยโอเคครับเดินสำรวจต่อเอ้ยเหมือนผมจะเจอแล้วครับผมเจอ creeper แล้วครับตัวนึงโอเคเราต้องให้ creeper ระเบิดใส่ใช่ไหมระเบิด เลือดไม่เพิ่มเอาแสดงว่ามันยังไม่ระเบิดใส่เราครับผมเข้าใจเลยครับนั่นก็คือเราต้องให้ creeper ระเบิดใส่เราเลยเราถึงจะมีเลือดเพิ่มตอนนี้เนี่ยเลือดผมเนี่ยจะมี2หัวใจแล้วนะครับโอเคอย่างนี้ค่อยถึกขึ้นมาหน่อยขอตามหา creeper หน่อยเร็ว creeper อยู่ไหนเอาหวัดดีเจ้าไก่เรียบร้อยเฉาะหัวไป1ทีเอาเจอไก่แล้วครับเฉาะไป1ทีเรียบร้อยเราเจออีกตัวแล้วเจออีกตัวแล้วครับผมมาระเบิดใส่เรา เรียบร้อยอุ้ยคุณผู้ชมดูเลือดผมสิครับกลายเป็น4ดวงแล้วแต่พูดไปพูดมาเนี่ยมันก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับ4ดวงสิ่งที่เราต้องการเลยเนี่ยก็คือสัก100ดวงนะครับผมถ้าเกิดเรามีเลือดเยอะๆเนี่ยเราก็สามารถจบเกมนี้ได้อย่างง่ายดายผมว่าตอนนี้นะครับเรารอตอนกลางคืนให้ creeper มันเกิดเยอะๆน่าจะเป็นแผนที่ดีมากๆในการที่เราจะเพิ่มเลือดของเราเรารออยู่ใต้ต้นไม้นี้แล้วกันนะครับใกล้มืดแล้วใกล้มืดแล้วนี่น่าจะเป็นวิธีการหา creeper ที่อันตรายมากๆเพราะว่าหัวใจเรามีแค่4ดวงโอเคครับตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วนะครับมี monster ตัวไหนเกิดหรือเปล่าเฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรเพื่อนๆดูครับตรงนั้นมีอยู่2ตัวโอ้โหอย่างนี้ก็ดีเลยสิมาระเบิดเราตัวนึงก่อนมาระเบิดเราตัวนึงก่อนโอเคระเบิดระเบิดระเบิดโอ้โห ตอนนี้หัวใจผมมี8ดวงแล้วนะครับผมถ้าให้ระเบิดอีกตัวหนึ่งอุ้ยตรงนี้มีอีก 2-3 ตัวเลยครับอู้เยอะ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 ขนาดนี้ระเบิดเอ้าหัวใจผมมี16ดวงแล้วโอ้โห double ครับผม double อ้าวเจออีกตัวอย่างนี้สวยเลยสิระเบิดมาโอ้ เราไม่ตายแล้วนะครับจากการโดนระเบิดดูหัวใจแล้วครับผมทะลักแล้วครับหัวใจผมเริ่มทะลักแล้วเอ้าซอมบี้ ฆ่าผมไม่ได้ง่ายๆนะผมเลือดเยอะมากบอกเลยน้องวัวน้องวัวขออาหารหน่อยโอเคครับผมคืนนี้ผมพอใจกับเลือดตัวเองแล้วผมขอกลับไปนอนก่อนแล้วกันโอเคแต่เลือดเยอะๆอย่างนี้เราก็ต้องกินอาหารเพื่อให้เลือดตัวเองมันฟื้นฟูด้วยแต่เราก็ไม่ต้องเกรงกลัวกับ monster พวกนี้แล้วนะครับผมเอ้าหวัดดียิงเราไม่ตายหรอกยิงเราไม่ตายหรอกแต่ก็เปลืองอาหารนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องกินอาหารเรื่อยๆให้เลือดเพิ่มนะครับโอเคเริ่มจากการเผาอาหารรอเลยแล้วกันนะครับอุ้ย skeleton เฉาะหัว เรียบร้อยรู้สึกปลอดภัยขึ้นมานิดนึงโอเคกินอาหาร refill เลือดโอเคครับผมเราเจอเหมืองพอดีเลยนะครับขอลงไปหาแร่สักแป๊บนึงอุ้ยแมงมุม เรียบร้อยสั่งสอนแมงมุมให้รู้ว่าใครคือเจ้าป่าที่นี่ขออนุญาตหาแร่สักแป๊บนึงมืดจังเลยขอครับ torch แป๊บนะครับผมโอเคมี torch แล้วเอ้าเจอเพื่อนครับผมเราเจอเพื่อนเรียบร้อยเอ้าเฉาะทีเดียวตายเลยนะครับผมอุ้ยแร่เยอะมากแร่เยอะมากคุณผู้ชมดูข้อดีของการมีเลือดเยอะนะครับโดดลงไปเลยนี่ทำแบบนี้เลยอุ้ยเลือดผมจะหมดหรือเปล่า creeper มาอีกแล้ว creeper ระเบิดระเบิดโอเคอุ้ยดูเลือดผมครับนี่มันอะไรครับเนี่ยผมไม่ตายด้วยเลือดเยอะมากโอเครอให้มันฮิวเลือดสักแป๊บนะครับคุณผู้ชมดูครับเลือดเราฮิวขึ้นมาแล้วนะครับผมฮิวขึ้นมาเร็วมากโอเคเก็บของเก็บของเก็บของบอกเลยคำเดียวเลยว่าเลือดเยอะมากครับตอนนี้เอาจริงๆนี่คือจากการที่ทุกคนเกลียด creeper นะครับกลายเป็นว่าทุกคนอาจจะชอบ creeper ไปเลยก็ได้ถ้าเกิดมันเพิ่มเลือดให้เราแบบนี้สุดยอดโอเคเราเจอเหล็กแล้วคุณเหล็กคุณเหล็กคุณเหล็กเรียบร้อยดูครับนี่ก็ผ่านมานานแล้วนะครับเลือดผมยังขึ้นไปไม่หมดเลยคือตอนนี้เลือดผมเยอะมากนะครับโอเคครับหลังจากที่เราได้แร่มาจนพอใจแล้วนะครับผมก็จะทำการเผาแร่ซะและก่อนที่ผมจะไปนรกและจบเกมนี้ผมก็อยากจะให้ creeper เนี่ยระเบิดใส่ผมอีกสักทีนึงผมนี่อยากจะรู้ว่าหัวใจผมเนี่ยมันจะทะลักหน้าจอขนาดไหนเพราะว่าทุกครั้งที่มันระเบิดเนี่ยมันก็จะ double หัวใจของผมเพราะฉะนั้นเราตามล่า creeper ดีกว่าเอ้าเราเจอแล้วครับผม creeper มาเลยระเบิดสักหนึ่งทีผมอยากรู้อุ้ยเอาเลยครับผมตอนนี้มันบอกว่าหัวใจผมเนี่ยมี 256 ดวงซึ่งก็ maximum หัวใจของผมที่จะทำได้แล้วคือเยอะมากกินอาหารแป๊บตอนนี้เลือดค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับพูดง่ายๆคือแทบจะเป็นอมตะเลยก็ว่าได้แต่ว่าตอนนี้เลือดมันเกะกะหน้าจอผมแล้วเราไปลุยในนรกกันเลยดีกว่าว่าจะมีสัตว์ตัวไหนในนรกเนี่ยทำอะไรเราได้บ้างโอเคครับผมเราหยิบแร่ที่เราเผามาแล้วนะครับโอ้โหเยอะมากหลังจากนั้นเนี่ยผมจะทำการครับชุดเกราะกางเกงหมวกแล้วก็รองเท้าโอเคและที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คืออาวุธที่ขุด iron ไตเรียบร้อยโอเคครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปนรกแล้วก็พร้อมที่จะไปจบเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยโอเคครับผมตอนนี้ผมพร้อมที่จะไปนรกแล้วนะครับจุดโอเคหลังจากนั้นเข้าไป โอเคครับเรามาถึงนรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรสามารถทำอะไรเราได้หรือเปล่าเพราะว่าเลือดเราเยอะมากๆผมเจอฝูง pigman แล้วครับเดี๋ยวผมจะลองไปหาเรื่อง pigman ดูว่าจะเป็นยังไงดูครับ pigman ล้อมรอบตัวผมเยอะมากๆลองดูครับตีมาทั้งฝูงมาทั้งฝูงตีมาเลยมาเลยเลือดเราเยอะมากตายซะโอ้โหผมบอกเลยว่าสามารถกำจัดฝูง pigman ได้อย่างง่ายๆเลยเดี๋ยวผมลองโดนลาวาคอกดูนะครับผมไปครับไปให้ลาวาคอกหน่อยโอ้โหเลือดแทบไม่ลดครับผมแทบไม่เป็นอะไรเลยโอ้เจ๋งมากขุดแร่สักหน่อยครับขุดแร่สักหน่อยโอเคครับเรามาทำแท่งทองกันดีกว่าเพื่อที่จะเอาของไปแลกกับ piglin ได้มาแล้วครับ4อันไปตามหา piglin กันดีกว่าเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยมาแล้ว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 โยนทองโยนทองโยนทองเอาไปขุดหลุมขุดหลุมขุดหลุมโอเคขังมันไว้เรียบร้อยอุ้ยโยนทองเข้าไปโยนทองเข้าไปฟาร์ม item ครับผมโอเคครับผมตอนนี้ผมพร้อมที่จะไปจบเกมฆ่า Ender Dragon แล้วนะครับขอแค่มีถังน้ำก็พอโอเคไปจบเกมกันเถอะโอเคทางนี้ครับผมทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเคครับผมเรามาโผล่ที่ The End เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอู้เจอ Ender Dragon แล้วเราจะไปจบเกมนี้กันเริ่มจากขอไปทำลายด้านบนก่อนเลยไต่น้ำขึ้นไปครับผมไต่น้ำขึ้นไปไต่น้ำขึ้นไปโอเคเราขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ตีโอเคสวยงามเอาธนูมายิงยิงยิงโอเคระเบิดอีกหนึ่งระเบิดตรงนี้ซะตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยระเบิดเรียบร้อยตรงนี้ด้วยครับเรียบร้อยตรงนั้นนะอุ้ยไกลเอ้ยล่วงล่วงล่วงอุ้ยดีนะโอ้โหเอาน้ำมาทันครับผมโอเคโอเคโอเคอุ้ยไต่น้ำขึ้นไปก่อนน้ำเดิมยังอยู่นะครับน้ำเดิมยังอยู่โชคดีที่ว่าเลือดเราเยอะนะครับ Ender Dragon เฉียวเราหน่อยเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ค่อยเป็นอะไรมากโอ้เจ็บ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 อุ้ยเลือดเยอะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลือดเยอะไม่เป็นไรโอเคแต่อีกหนึ่งตรงนู้นไกลมากต่อบล็อกไปครับต่อบล็อกไปยิงไม่ถึงครับตรงนู้นไกลเกินโอเคต่อบล็อกมาตรงกลางเรียบร้อยยิงครับเรียบร้อยอีกหนึ่งตรงนี้โอเคเหลืออันสุดท้ายเหมือนอันสุดท้ายจะติดกรงนะครับผมว่าเราต้องไปตรงนู้นดีกว่าโอเค วางน้ำทันสวยสวยแต่เลือดก็ลดเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้กินฟื้นเลือดก่อนนี่ขนาดเรามีเลือดเยอะเรายังเกือบตายได้ขึ้นไปเจอสูตรเดิมครับผมสูตรไต่น้ำสูตรเดิมใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเราขึ้นมาด้านบนเรียบร้อยขุดกรงออกโอเคครับอันสุดท้ายแล้วระเบิดตูมเรียบร้อยหลังจากนั้นก็เหลือแค่จัดการ Ender Dragon ครับยิง เต็มเต็มไปไหนโอ้ โชคดีที่ว่าเลือดเยอะจะไปไหนยิงลงไปด้านล่างแล้วครับลงไปด้านล่างแล้วยิงอุ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหกินก่อนกินก่อนอุ้ยอุ้ยนี่มาอีกแล้วนี่มาอีกแล้วอ๋อเจ็บเจ็บเจ็บแรงครับแรงแรงแรงลงมาด้านล่างก็ได้บินลงมาแล้ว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 โอ้เจ็บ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 ตีรัวครับตีรัวครับครึ่งหลอดตีครับรัวๆนายเสร็จเราแน่นอนอุ้ยอุ้ยโอ้โหปล่อยมาอีกแล้วโอ้หัวใจผม200กว่าดวงแต่หายไป100กว่าดวงแล้วครับผมเยอะมากต้องคอยกินอาหารตลอดเวลานะครับหัวใจเยอะขนาดนี้นะครับจะทำให้มันฮิวขึ้นมาได้เนี่ยเปลืองอาหารมากจะบินหนีไปไหนยิงโอ้โหโดนรัวๆครับโดนรัวๆใกล้ตายแล้วโอ้โอ้ดาบผมหลุดไม่โอ้ยจะตายอยู่แล้วบินหนีไปไหนเพื่อนยิงคุณผู้ชมดูครับนัดสุดท้ายครับเรียบร้อย Ender Dragon ตายแล้วครับผมโอ้ย Enderman ใจเย็นนี่เป็นเพียงครั้งแรกนะไม่กี่ครั้งนะครับที่ผมสามารถฆ่า Ender Dragon ได้โดยที่ผมไม่ตายนะครับผมบอกเลยว่าไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะครับที่ผมสามารถทำแบบนี้ได้ดูหัวใจที่ผมเสียไปเยอะเหมือนกันนะเอาจริงๆ100กว่าดวงนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพื่อความบันเทิงแล้วก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับสวัสดีครับผมไปแล้ว